Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do.
หลังจากที่ระเบิดไทยได้ลงที่เวียดนาม 2 ลูกก็ทำให้ตอนนี้ไทยกุมความได้เปรียบพอสมควรนะครับในการที่จะเจอกับเวียดนามในเกมที่ 2 ซึ่งดูเหมือนในเพจฟุตบอลเวียดนามต่างๆก็เหมือนราวกับว่าเจอคลื่นสึนามิภูเขาไฟระเบิดหรือไม่ก็พายุทอร์นาโดถล่มอะไรประมาณนี้เลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้แอดจะพาไปส่องดูคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามกันดูสักหน่อยนะครับว่าพวกเขาจะมีเอฟเฟกต์หลังเกมอย่างไรกันบ้าง เราไปติดตามกันนะครับ ถ้าจะพูดให้มันเข้าใจง่ายๆก็คือถ้าเวียดนามชนะก็มาตัดหัวกูไปได้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ อันที่จริงผมว่ามันซวยตั้งแต่ได้อันดับที่ 2 ต้องมาเจอกับไทยแล้วซ้ำยิ่งมาซวยกับการตัดสินที่ห่วยแตกอีก ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า จะบอกว่าเวียดนามเป็นเชลซีส่วนไทยเป็นบาร์ซ่ามันก็คงไม่ผิดแปลกอะไร คอมเมนต์ถัดมานะครับ สำหรับเหตุการณ์ปะทะคารมระหว่างธีราทรกับโค้ชปาร์คนั้น คือผมอยากจะบอกว่าตอนนี้เราควรที่จะโฟกัสกับเที่ยวบินขากลับและทำความคุ้นเคยกับความล้มเหลวมากกว่านะ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 5 นะครับ ทีมชาติไทยกำลังกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมของพวกมันแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ หลังจากที่ดูทีมชาติไทยเล่นแล้วมันบ่งบอกได้เลยว่านักเตะของโฮจิมินห์มันห่วยแตกแค่ไหน คอมเมนต์ถัดมานะครับ เท่าที่ดูการตัดสินมันอดคิดไม่ได้ที่จะคิดว่าประเทศไทยได้ซื้อกรรมการไปแล้วค่าตัวก็ราวๆ2 ล้าน คอมเมนต์ที่ 8 นะครับ ที่บอกว่ากรรมการแย่ผมว่าเรานะแย่กว่าอีกนะ คอมเมนต์ที่ 9 นะครับ ชนาธิปเก่งกว่านักเตะอาเซียนอย่างมากสามารถเล่นในลีกของโปรตุเกสหรือไม่ก็เบลเยียมได้เลย ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 10 นะครับ เป็นการตัดสินที่ห่วยแตกมากไม่ใช่แค่เกมนี้นะแต่มันเกิดขึ้นแทบทุกเกมในปีนี้เลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ตอนนี้รู้แล้วว่าจุดอ่อนของไทยคืออะไรพวกไทยมันจะหมดแรงในช่วงครึ่งหลัง ตอนนั้นเหมาะกับการโจมตีมากที่สุดเพราะพวกมันไม่ค่อยมีความฟิตเท่าไหร่ดูสิขนาดได้พักมากกว่าเวียดนามพวกมันยังหมดแรงเร็วกว่านักเตะของเรานักเตะของเราดูจะวิ่งไม่เหนื่อยเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ พวกไทยดูน่ารักแล้วก็หล่อจนอยากจะต่อยหน้าพวกมันจริงๆส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่าขนาดเจอไทยยังตัดสินได้ห่วยแตกขนาดนี้ถ้าหากว่าเจอเจ้าภาพผมบอกได้เลยคำเดียวว่าเตรียมรับชะตากรรม คอมเมนต์ถัดมานะครับ มีคนบอกว่าชนาธิปไม่เห็นจะมีอะไรพิเศษมากนัก คือหลังจากที่ดูเกมนี้แล้วเห็นได้เลยว่าระดับของชนาธิปมันได้ทิ้งห่างไปกว่า2ขั้น ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 15 นะครับ ในช่วงครึ่งแรกยอมรับเลยว่าเราสู้ไทยไม่ได้จริงๆ ส่วนในครึ่งหลังเราเล่นได้ดีขึ้นมาก แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ประตูตั้งหลายลูก ดูไปแล้วไทยก็ไม่เท่าไร ถ้าหากมีความแม่นยำมากกว่านี้ เราอาจจะแซงเป็น 4-2 ได้เลยนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชนาธิปอีกแล้ว ยอมรับเลย สำหรับเวียดนามนั้นหากจะบอกว่าแม่มักจะประจบประแจงฉันอยู่เสมอ ก็ได้เหมือนกัน สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นความว่างเปล่าที่เห็นอยู่ตรงหน้า เราไม่รู้ว่าจะเลี้ยงบอลไปยังไง ทั้งหมดต่างก็พากันยืนนิ่ง ถ่ายบอลไปมาแล้วก็ส่งย้อนกลับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ มันยังคงเห็นได้อย่างชัดเจนว่าไทยแข็งแกร่งกว่าเรา นักเตะล้วนมีเทคนิคมากกว่าเวียดนาม คอมเมนต์ที่ 18 นะครับ หรือว่ามันจะเป็นอาถรรพ์อีก 10 ปีข้างหน้า เราถึงจะได้แชมป์อีกครั้ง คอมเมนต์ที่ 19 นะครับ ว่าแต่มันเป็นไปได้ไหมที่ประเทศไทยจะซื้อผู้ตัดสิน ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 20 นะครับ เมสซี่ของเราน่ะเหรอ คงต้องยอมรับความจริง ก็อย่างที่แฟนบอลอาเซียนเขาพูดกันนั่นแหละ ยังสู้เมสซี่กัมพูชาไม่ได้เลยด้วยซ้ำ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ถ้าหากถึงตอนนี้ยังมีไอ้พวกเพอร์เจอร์ คิดว่าเวียดนามทิ้งห่างไทยไปไกล กูจะก้มลงกราบมันทันที คอมเมนต์ถัดมานะครับ นอกเหนือไปจากคำตัดสินของกรรมการแล้วในความเห็น ผมคิดว่าความสำเร็จของเวียดนามในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มันคงเป็นเพียงแค่ชั่วคราว หากในระยะยาวผมคิดว่าฟุตบอลไทยยังคงดีกว่าเวียดนามอยู่มาก ไทยมีรากฐานที่ดีไปจนถึงยอด ส่วนของเวียดนามนั้นบนยอดนั้นดี แต่รากมันเน่าเฟะมาก หากว่าเราอยากจะให้ฟุตบอลเวียดนาม พัฒนาไปอย่างแข็งแกร่งแล้วก็ยาวนาน มันคงต้องขึ้นอยู่กับฟุตบอลลีกในประเทศ แล้วก็รวมไปถึงการพัฒนาด้านเศรษฐกิจของประเทศควบคู่กันด้วย ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า เห็นการตัดสินของผู้ตัดสินแล้วเศร้าว่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าไทยยังคงเหนือกว่าเรา คอมเมนต์ถัดมานะครับ นี่น่าจะเป็นเกมที่แย่ที่สุดตั้งแต่โค้ชปาร์คคุมทีมเวียดนามมา หวังว่าในเกมที่ 2 จะทำเกมบุกมากขึ้นกว่านี้ ไม่ใช่ว่าพากันเล่นแต่เกมรับแบบที่เห็น ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 25 นะครับ มีคำถามมากมายกับการตัดสินของผู้ตัดสิน แต่วันนี้เราก็ต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยเองก็เล่นได้ดี และการตัดสินของผู้ตัดสินนั้นก็มีปัญหาจริงๆ หากว่าเรามองแบบเป็นกลางนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เจอไทยทีไรเรามักจะมีความผิดพลาดส่วนบุคคลตลอดเลย ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน คือผมไม่เข้าใจ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เริ่มจากการเสียบอลตามด้วยลื่นไถลโธ่ไอ้พวกไก่อ่อน มันเหมือนซดเบียร์2ถังแล้วล้มลงฟุบไปกับพื้น ก็มีแฟนบอลเวียดนามนะครับ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ จะพูดให้เพราะก็คือเรายังไม่คุ้นเคยกับสนาม เจ้าของคอมเมนต์ก็มาตอบกลับนะครับ เพราะเราไม่คุ้นเคยกับสนามนั้น มันคงไม่น่าจะใช่ เพราะนักเตะของเรามันโง่ต่างหาก คอมเมนต์ที่ 28 นะครับ นักวิเคราะห์ นักวิจารณ์ สำนักข่าวต่างๆ ก็พากันวุ่นอยู่กับการยกย่องลูกเตะฟรีคิกของกวางไฮ มันช่างเป็นอะไรที่น่าเบื่อหน่ายซะจริง คอมเมนต์ที่ 29 นะครับ มาลื่นในเวลาที่เหมาะสมกับขณะที่ต้องเผชิญหน้ากับชนาธิป อย่างนี้มันก็จบเฮสิ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 30 นะครับ คือผมรู้สึกไม่ชอบพิธีกรในการบรรยายการถ่ายทอดสดของเวียดนามเลย พอไทยยิงได้ก็พากันพรึมพรำ เหมือนพ่อได้ตายจากไป พยายามที่จะปฏิเสธความผิดพลาด และในส่วนที่ต้องปรับปรุง คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไทยยิงประตูออกนำ2-0 นำพาเราไปสู่ห้วงมรณะ รักษาไว้ด้วยความแข็งแกร่ง แม้แต่ลูกเดียวเราก็ยังยิงคืนมาไม่ได้ ส่วนแฟนบอลท่านนี้นะครับบอกว่า มีแต่ไอ้พวกโง่ๆดูลูกที่2สิ ปล่อยเขาทำชิ่งเข้าไปยิงประตูได้อย่างง่ายดาย คอมเมนต์ถัดมานะครับ เวียดนามวิ่งอย่างดุดันแต่มักจะส่งบอลช้าเกิน และทำผิดพลาดอย่างไร้สาระ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ 35 นะครับ ไม่ต้องไปสาธยายอะไรมาก ชนาธิปยังคงแตกต่างจากนักเตะอาเซียนมากทีเดียว คอมเมนต์ต่อมานะครับ เราประเมินไทยต่ำเกินไปปล่อยให้ไทยเล่นตรงกลางได้ง่ายๆ ก็มีแฟนบอลชาวเวียดนามนะครับ เข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ฮะอะไรวะเนี่ย พวกไทยนะมันคิดเร็วทำเร็ว จับแล้วก็จ่าย รู้วิธีว่าจะจับบอลแรกยังไง เลยสามารถจู่โจมได้เพียงแค่การสัมผัสบอลเพียงครั้งเดียว ของเราเน่ะเหรอ จับบอลไว้แล้วต้องคิดอีกสักพัก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ต่างก็พากันดิ้นพร่านบอกว่าเป็นมหกรรมของศิลปะการต่อสู้ คือผมอยากจะบอกให้รู้ตัวไว้นะ นักเตะของไทยน่ะเร็วกว่าของเวียดนามมาก แถมยังมีเทคนิคเยอะอีกต่างหาก ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามท่านสุดท้ายนะครับ ไอ้หน้าไหนที่บอกว่าไทยจะไม่สามารถเลี้ยงบอลได้เลย ไปหาตัวมันมาประจานซิ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนบอลเวียดนามบางส่วนนะครับ ว่าแต่เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย พูดคุยเฮฮาใต้คลิปกันได้นะครับ วันนี้แอดไปเราเด้อไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ อ๋อ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งคอมเมนต์ของทางสิงคโปร์นะครับ โดยแกจะบอกว่า หลังจบบอลโลกรอบที่ 3 เวียดนามต่างก็โทษ VAR ตอนนี้กลับมาเรียกร้องต้องการ VAR ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้ราชาแห่งอาเซียนพึงพอใจได้
I only wanna get away from where we are. Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you.